อินทรีนวันตโสนะ โอมะปะติ อินทราอินพรหมอินสะ แม่ทั้งห้า พระองค์ขอจงชุมนุมห้อมล้อม ขอบารมีพระแม่ธรณีจงเปิดธรณี ด้วยณการระบาดนี้ลูกจะทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีทุกประการอีกทั้งพญายม ในล่าทั้งหลาย ขอมาประชุมห้อมล้อมประสิทธิ์ประสาทพร มาเป็นประธานอำนวยพร ให้ข้าพเจ้านี้ทำสิ่งใด ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดี สิ่งใดไม่ดี ขอจงปิดกั้น สิ่งใดที่ว่าดีแล้ว ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ณอสุโน ณโสทิเต มหาติติยมะกะ ปิกะยโส โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเบิกชัยเบื้องบน ขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทาง จงลงมาจุติณสถานที่ที่ข้าพเจ้าทำพิธีด้วยการระบัดนี้ อิทังประสิทธิเม ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ขอยอกรวอนไหว้ทั้งซ้ายขวา ไหว้องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ผู้ทรงญาณพระองค์